หลวงปู่พิมพาเกจิดังวัดหนองตางู ร่วมรุ่นพ่อกวยศิษย์เอกสายตรงพ่อเดิม อาจารย์ของ หลวงพ่อแก่วัดดงแม่นางเมือง ก่อนผมจะเล่าเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะ ผมได้ไปมาแล้ววัดดงแม่นางเมืองเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่โบราณนะ ท่านเชื่อป่ะ ขุดลงไปเนี่ยขุดดินลงไปเจอศพ เจอกระดูก เจอโบราณนะ สมัยธราวดีอะนะขุดลงไปเนี่ยนะผมไปเนี่ยนะครับนะไปสัมผัสเนี่ยโอ้ขนลุก นะไปเนี่ยรู้แหละพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะอาถรรพ์ทีเดียวอะ อาถรรพ์ทีเดียวแล้วเขาขุดเจอนะ เครื่องเก่าๆหินอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยนะเยอะมากแล้วเขาเลยเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของวัดนะทำพิพิธภัณฑ์ของวัด นะผมได้ไป สัมภาษณ์พูดคุยนะเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ ของวัดดงแม่นางเมือง มาดูเรื่องราวประวัติหน่อยก่อนหนึ่งในเกจิเมือง ปากน้ำโพ นะสายแคล้วคลาดเมตตามหานิยมพระครูนิทัศน์ ศาสนกิจหรือหลวงปู่พิมพา ธรรมวโร อดีตเจ้าวาดวัดหนองตางูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ศิษย์พุทธาคมหลวงปู่เฮงวัดเขาดินใต้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน สหธรรมิกร่วมรุ่นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเมื่อครั้งไปเรียนวิชาจากหลวงพ่อเดิม เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ หลวงปู่พิมพา ท่านเป็นชาวบ้านท่ามะกูด อยู่ที่ตำบลวังเมืองอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี เกิดในสกุลสาริกิจ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นบุตรคนที่เจ็ดในจำนวนพี่น้องทั้งหมด สิบ คนของนายสิงห์และนางแถม ต่อมาเนี่ยครอบครัวย้ายมาอยู่ที่บ้านวังกระชอน บรรพตพิสัยนครสวรรค์ เมื่ออายุเจ็ดขวบได้เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านวังกระชอน ช่วงนั้นเนี่ยครอบครัวยากจนมาก ต้องช่วยเหลือตนเองจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ต้องช่วยมานะออกมาช่วยงานครอบครัวทำไร่ทำนา กระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีได้เข้าอุปสมบทณวัดเขาดินใต้ อำเภอบรรพตพิสัย ปัจจุบันคือ ก้าวเลี้ยว นครสวรรค์ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบสอง โดยมีพระครูพิสิทธิ์สมณทคุณหรือหลวงปู่เฮง เป็นพระอุปัชฌาย์ พร้อมกับตั้งปณิธานไว้ว่า เมื่อได้บวชแล้วถ้าศีรษะไม่ล้านถึงท้ายทอยจะไม่ยอมลาสิกขาบท นี่ ท่านตั้ง ท่านตั้งไว้อย่างนั้นนะ นะศีรษะไม่ นะไม่ล้านจาก ท้ายทอยเหรอ นะ ไม่ล้านถึงท้ายทอยนะถึงท้ายทอยจะไม่ยอมลาสิกขาฮะโอ้ต้องล้านออกมาเนี่ย นะโอ้ถ้าล้านถึงท้ายทอยเนี่ยผมว่าไม่ได้สึกหรอก นะไม่ได้สึกหรอก นะท่านตั้งไว้แบบนั้นก็คงไม่ได้สึกแล้วล่ะ นะพรรษาแรกท่านจำพรรษาที่วัดวังกระชอนและเกิด นะป่วยหนักแทบเอาชีวิตไม่รอด จนพ่อแม่ญาติพี่น้องขอร้องให้สึกออกมารักษาตัวแต่ท่านไม่ยอม ขอยอมตายในผ้าเหลือง ประมาณปีพอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ท่านได้เข้าศึกษาพระธรรม ที่วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ ในขณะนั้นหลวงปู่นาคเป็นเจ้าอาวาส นะหลวงปู่นาคนะฮะวัดระฆัง นะหลวงปู่นาคนะหลวงปู่นาคนี่ก็พระสมเด็จของท่านได้รับความนิยมนะครับ จนจบ นะแล้วก็เข้าปฏิบัติวิปัสสนากับท่านเจ้าคุณสังฆมนตรีพระพิมลธรรม วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์อีกสองพรรษาจากนั้นได้ออกธุดงค์เพื่อจาริกปฏิบัติธรรมไปถึงอีสานเหนือเลยไปถึงประเทศลาวแล้วก็จีนฮะ หลวงปู่พิมพาเนี่ย ท่านสนใจการเรียนตั้งแต่เด็ก จนอายุสิบเจ็ดปีได้เรียนวิชาอาคมต่างๆจากอาจารย์ที่เป็นฆราวาสก็คืออาจารย์สาฮะ แล้วก็อาจารย์โสภา คนเฒ่าคนแก่บ้านวังกระชอนอีกทั้งเรียนด้านสมุนไพรใบยาแผนโบราณรักษาผู้ป่วยด้วย นอกจากนี้ยังฝากตัวเป็นศิษย์เรียนวิชาอาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายองค์เริ่มจากหลวงปู่เฮงวัดเขาดินใต้พระอุปัชฌาย์ ซึ่งเป็นพระเกจิที่เชี่ยวชาญเรื่องคาถาอาคม เป็นต้นตำรับวัตถุมงคลเนี่ยงาแกะสลัก เรื่องชื่อ รัชกาลที่ห้าทรงเคยแวะสนทนาธรรม กับท่านที่วัดและนิมนต์ร่วมงานราชพิธีหลายครั้ง และทรงแต่งตั้งให้เป็นพระครูชั้นพิเศษและพระอุปัชฌาย์ทั่วประเทศ หลวงปู่พวงวัดหนองกระโดง นะวัดหนองกระโดน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีชื่อเสียงทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี อยู่ที่ทับทันอุทัยธานีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เสกเหล้าจืดฮะ ปัจจุบันยังมีผู้บนบานศาลกล่าวท่านด้วยสุราขาวกับมะขามเปียก นะ รุ่นหลังนี่เขาไม่ทันแล้วนะแต่รุ่นผมยังทันอยู่นะ นะเหล้าขาวกับมะขามเปียกเนี่ย <laughs> เกลือหน่อยนะนะจิ้มเกลือนิดๆนะนะยังทันอยู่นะ นะในรุ่นผมเนี่ยทัน นะทัน นะแต่ว่ารุ่นหลังเนี่ยไม่รู้ทันหรือเปล่า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นครสวรรค์เทพเจ้าแห่งปากน้ำโพหลวงปู่พิมพาได้ศึกษาการลงตะกรุดมีดหมอ รวมทั้งเวทมนต์ต่างๆถึงถึงห้าพรรษานะฮะ โดยศิษย์ร่วมรุ่นที่ มีความรู้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักก็คือหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตารามบ้านแคชัยนาท นับเนื่องถึงปัจจุบันนะตอนนี้หลวงพ่อกวยดังมาก แล้วบารมีท่านไม่ธรรมดาเลยหลวงพ่อกวยเนี่ยขนาดคนเอาเพลงไปร้องไปแต่งที่เกี่ยวกับท่านนะดังไปด้วยนะคนรอบที่พูดถึงท่านอะไรถึงท่านนะมี นะมีโชคมีลาภไปด้วยนี่หลวงพ่อกวยฮะ นะหลวงพ่อกวย วัดหนองตะงูเนี่ยเป็นรูปขาวดำอัดกรอบกระจกปี สองพันห้าร้อยสาม นะเหรียญรุ่นแรกพิมพ์เสมาปี สองพันห้าร้อยหก อุใหญ่นะส่วนอุเล็กเนี่ยนิยมจัดสร้างจำนวน เก้าร้อย เหรียญเนื่องในโอกาสที่ทางวัดจัดงานหล่อหลวงพ่อพิมพ์เพื่อเป็นพระประธานประดิษฐานในอุโบสถหลังเก่าหลวงปู่พิมพาท่านปลุกเสกตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนนับเป็นเหรียญที่สร้างน้อยหายากพุทธคุณครบเครื่องทุกด้าน นอกนั้นยังมีรูปหล่อรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สร้างแค่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์เท่าปีพศ สมเด็จเกศาหลังเงารุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ใช้ผงสมเด็จวัดระฆังผสมด้วยเกศาท่านตะกรุดแล้วก็มีดหมอสร้างตามตำรับหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อพวง สิงงาแกะตำรับหลวงพ่อเฮงแล้วก็หลวงพ่อเดิมเสือตำรับหลวงพ่อเฮงแล้วก็หลวงพ่อยี โดยท่านเคยเล่าไว้ว่าปลุกเสกแล้วโยนไปตามกอหญ้าแล้วเอาหมูหรือเนื้อเกี่ยวเบ็ดหย่อนลงไปถ้าเสือตัวไหนติดมาด้วย จึงจะใช้ได้ ถ้ายังไม่ติดก็ปลุกเสกจนติด คนแก่เฒ่าเล่าว่าท่านเคยเสกประหลัดขิกวิ่งบนน้ำแข่งกับพระอาจารย์สุพจน์ อดีตเกจิดังแห่งวัดศรีทรงธรรมอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหม ที่นะที่บอกมาเนี่ยนะ ถ้าเป็นเกจิในยุคปัจจุบันบางทีเนี่ยนะครับก็จะมีข้อนะตั้งข้อสังเกตข้อคอรหาข้อว่ากล่าวแต่ในยุคเก่าจริงๆเนี่ย นะลูกศิษย์ก็เห็นว่าเป็นไปอย่างนั้นนะ วัตถุมงคลของหลวงปู่พิมพานวัดหนองตางูสร้างน้อยฮะส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะเก็บไว้บูชากล่าวกันว่ามีพุทธคุณและประสบการณ์ดีทั้งด้านแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยมสำหรับศิษย์เอกของ ของท่านเนี่ยนะโดยตรงมีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือพระครูนิวาสบุญญากรหรือหลวงพ่อแก่ที่ผมไปเจอท่านมาเนี่ย